สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ซี ซี บอส หรือว่าการขัดท่าการโจมตีบอสในเกม Blade and Soul Revolution หรือในเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับ สำหรับในเกม Blade and Soul นะครับ ใน monster ระดับบอสเนี่ย มันจะมีจังหวะที่มันจะเปิดช่องให้สำหรับขัดท่าการโจมตีของมันนะครับ เมื่อ เมื่อบอสมันจะใช้ท่าใหญ่หรือท่าที่แบบท่าโจมตีที่มี damage รุนแรงนะครับ มันจะเปิดช่องให้ขัดได้ บอสแต่ละตัวนะครับ จะมีช่องขัดไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นบอสบอสระดับต้นๆเนี่ยครับ ก็จะมีช่องขัดแค่สองช่องนะครับ ถ้าเป็นบอสเก่งๆ บอสระดับ อ่า dungeon raid ที่ต้องใช้คนในการสู้ถึง สิบหก คนนะครับ ก็จะมีช่องขัดประมาณ หก ช่องนะครับ ต้อง ต้องช่วยกันขัดนะครับ คนในปาร์ตี้ช่วยกันขัด สำหรับในตัวอย่างที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้นะครับ จะเป็นบอส บอสธรรมดานะครับ จะมีช่อง ช่องขัดแค่สองช่องนะครับ เมื่อเวลาบอสมันจะใช้ท่าใหญ่นะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมาอยู่สองปุ่มนะครับ เป็นปุ่มสีฟ้ากับปุ่มสีเขียวนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้อง ต้องขัดปุ่มไหน ให้เราดูตรงใต้หลอดเลือดมันนะครับ ว่ามันจะมีสีอะไรสว่างขึ้นมาเป็นช่องแรกนะครับ ก็คือมัน มันจะขัดระบบมันจะขัดมาให้ก่อนหนึ่งช่อง แล้วเราก็ขัดตามนะครับ ถ้ามันขัดเป็นสีฟ้ามาก่อน เราก็ขัดสีฟ้าตาม ให้มันครบจำนวนช่องที่มันปรากฏขึ้นมานะครับ อย่างตัวเนี้ยผมก็ขัดสีฟ้าไปหนึ่งช่อง ระบบมันขัดมาหนึ่งช่องก็ครบ ทำให้มันขัดบอสสำเร็จนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยถ้าเรา เราขัดคนละสีมันจะเป็นยังไง มัน มันจะกลายเป็น cancel cancel การขัดบอสนะครับ จะขัดบอสไม่สำเร็จนะครับ เราก็จะโดนท่าการโจมตีนั้นๆนะครับ ก็จะมีโดน damage รุนแรงมากนะครับ ถ้าเราขัดบอสสำเร็จนะครับ บอสมันจะชะงักไปพักหนึ่ง แล้วก็มันจะยกเลิกท่าการโจมตีท่านั้นกลายเป็นมาโจมตีท่าปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปมาให้ดูนะครับว่าถ้าขัด ขัดไม่สำเร็จมันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าขัดสำเร็จมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ เห็นไหมครับว่าเลือดลดเยอะมากเลยนะครับ อ่า เมื่อเราขัดสำเร็จนะครับ บอสก็จะ ชะงักการโจมตีนะครับ ก็จะกลับไปที่ท่าโจมตีปกตินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการ ขัดท่าการโจมตีบอสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ